สนับสนุนโดยคัดสรรจากวัตถุดิบคุณภาพคงรสชาติต้นตำรับ น้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทย ใครทำก็อร่อย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่บรรยากาศเย็นๆแบบนี้กับการสรุปบรรยากาศตลาดหุ้นไปพร้อมๆกันพร้อมกับการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนใน Stop Loss หยุดหลงทางในตลาดหุ้นวันนี้อังคารที่สองกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อยู่กับผมบัณฑิตประทุมตาครับภาพรวมตลาดหุ้นไทยวันนี้นะครับยังคงเห็นสัญญาณการปรับบวกขึ้นมาแน่นอนว่าดัชนีวันนี้เกือบตลอดทั้งวันยังคงอยู่ในแดนบวกอยู่ในแดนสีเขียวครับแม้ว่าจะเห็นการปรับย่อในช่วงครึ่งเช้าที่ผ่านมาปรับลดลงมาบ้างแต่ว่าช่วงบวกครับของการปรับย่อในครั้งนี้ยังคงเห็นภาพรวมของตลาดหุ้นไทยยืนอยู่ในแดนบวกได้และก็เริ่มเห็นสัญญาณการขึ้นไปทดสอบ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ขึ้นไปวันนี้ทดสอบด้านบนอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับและการขึ้นไปทดสอบครั้งนี้แม้ว่าจะยังไม่สามารถยืนอยู่ได้แต่ว่าภาพรวมของมุมมองตลาดหุ้นไทยในตอนนี้ยังคงเป็นภาพรวมที่อยู่ในทิศทางแดนบวกลักษณะคล้ายคลึงกับภาพรวมของตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียครับล่าสุดไปดูตลาดหุ้นในภูมิภาคขอไปครับตลาดหุ้นวันนี้กันบ้างนะครับว่าภาพรวมตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาหลังจากที่ตลาดหุ้นใกล้ปิดตลาดตอนนี้บรรยากาศตลาดหุ้นไทยเป็นยังไงบ้างนะครับล่าสุดตอนนี้บวกขึ้นมาแล้วนะครับ สามจุดห้าแปด จุดครับยืนอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบแปดจุดเก้าแปด นะครับในขณะที่ภาพรวมของการซื้อขายในวันนี้มูลค่าการซื้อขายอาจจะมีการปรับลดลงค่อนข้างที่จะเบาบางเทียบเท่ากับเมื่อวานนี้วันนี้อยู่ที่ประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทในช่วงที่ตลาดใกล้ปิดเดี๋ยวรอดูอีกครั้งครับว่าปิดตลาดวันนี้การปรับขึ้นไปของมูลค่าการซื้อขายจะสามารถทะยานขึ้นไปประมาณ สี่หมื่น ล้านค่าเฉลี่ยเทียบเท่ากับในทุกๆวันที่ก่อนหน้านี้ผ่านมาได้หรือไม่ครับส่วนมุมมองของห้าอันดับหลักทรัพย์ที่วันนี้มีการซื้อขายพาคุณผู้ชมมาดูพร้อมกันบ้างนะครับว่ามีการปรับเปลี่ยนไปมากน้อยขนาดไหนตัวแรกที่วันนี้เห็นการปรับขึ้นมาประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาประมาณ แปด สตางค์คือตัว ที เอ็ม บี ครับบวกขึ้นมาประมาณ สามบาทสิบสอง สตางค์ยังคงมีนัยยะสำคัญในเรื่องของประเด็นนะครับการขายหุ้นของกระทรวงการคลังที่คาดว่าน่าจะยังเป็นประเด็นที่หลังจากนี้จะยังคงสามารถกระตุ้นราคาของตัว ที เอ็ม บี ได้ครับในขณะที่ตัวเดมโก้ตามมาเป็นอันดับสองนะครับวันนี้บวกขึ้นมาได้ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ หรือ เจ็ดสิบ สตางค์ครับยืนอยู่ที่ สิบห้าบาท สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยังคงขออภัยครับ สิบห้าบาท สี่สิบ สตางค์นะครับยังคงมุมมองนะครับสำหรับเรื่องของการที่จะได้งานทั้งสายส่งของ อี แก ที นะครับและก็งานก่อสร้างโรงไฟฟ้าโซล่าซึ่งน่าจะเป็นปัจจัยขับเคลื่อนให้ภาพรวมของเดมโก้น่าจะสามารถเติบโตได้หลังจากนี้ส่วนตัวของ ที ที เอ ครับวันนี้บวกขึ้นมา สี่สิบ สตางค์ครับยังคงมุมมองเรื่องของดัชนีค่าระวางเรือนะครับที่ยังคงปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นส่วนธนาคารกรุงเทพ บี บี แอล วันนี้บวกขึ้นมา สอง บาทล่าสุดยืนอยู่ที่ สองบาท สิบสอง สตางค์และก็ตัวสุดท้ายนะครับที่ปรับขึ้นมาวันนี้ ซี เอส เอส ครับแม้ว่าจะมีการปรับขึ้นมาแต่ยังคงเห็นราคาการปรับลดลงลดลงไป ยี่สิบ สตางค์ล่าสุดยืนอยู่ที่ หกบาท เก้าสิบ สตางค์ครับ ส่วนนี้อีกหนึ่งตัวครับที่เป็นหุ้น ไอ พี โอ น้องใหม่เข้าเทรดในตลาด เอ็ม เอ ไอ นะครับตัวของ แอล ดี ซี หรือ L บมจ แอล ดี ซี Dental นะครับตั้งแต่ช่วงเช้าราคา ไอ พี โอ หน้ากระดานตอนแรกเปิดที่ หนึ่งบาทห้าสิบ สตางค์ครับหลังจากที่เปิดตลาดขึ้นมาปุ๊บสามารถเปิดทยอยนะครับขึ้นเหนือจองได้ หนึ่งร้อยแปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากนั้นราคาก็ปรับขึ้นไปชน ceiling ด้านบนคือเพดานสูงสุดของวันนี้อยู่ที่ สี่บาทห้าสิบ เพิ่มขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตอนนี้ใกล้ปิดตลาดเต็มทีแล้วก็ยังคงชน ceiling แบบนี้อยู่ราคาล่าสุดหน้ากระดานของ แอล ดี ซี อยู่ที่ สี่บาทห้าสิบ สตางค์ล่าสุดครับ ส่วนมุมมองของตลาดในภูมิภาคเอเชียนะครับยังคงเห็นสัญญาณการปรับบวกในหลายตลาดแม้ว่าบางตลาดจะมีการปรับลดลงมาบ้างนะครับล่าสุดอย่างนิกเกอิโตเกียววันนี้บวกขึ้นมาถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง จุดครับในขณะที่สเตทไทม์สิงคโปร์วันนี้บวกขึ้นมา สิบสี่ จุดฮั่งเซ็งฮ่องกงปรับลดลงมา สาม จุดครับภาพรวมของตลาดหุ้นไต้หวันลงมาถึง หนึ่งร้อยสิบสาม จุดเลยนะครับวันนี้จาการ์ตาคอมโพสิตอินโดนีเซียครับบวกขึ้นมา ยี่สิบสาม จุดตลาดหุ้นมาเลเซียวันนี้บวกขึ้นมา หนึ่ง จุดและตลาดหุ้นโซลวันนี้ปรับลดลงไป สิบหก จุดครับ ฉะนั้นมุมมองของตลาดหุ้นไทยในช่วงที่บรรยากาศตอนนี้เริ่มเห็นสัญญาณการปรับขึ้นของตลาดหุ้นไทยมุมมองการปรับเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะกรอบดัชนีหลังจากนี้การปรับขึ้นไปที่จะขึ้นไปทดสอบยืนเหนือ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ยังคงมีอยู่หรือไม่และกรอบถัดไปที่เป็นมุมมองแนวโน้มขาขึ้นโดยเฉพาะภาพรวมของโมเมนตัมของตลาดหุ้นไทยหลังจากนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวไปพูดคุยพร้อมกันครับอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทหลักทรัพย์ อาร์ เอช บี โอ เอส เค ครับคุณวิริยาลาภพรหมรัตนะครับสวัสดีครับคุณวิริยาครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณวิริยาครับดูจากมุมมองตลาดหุ้นไทยในช่วงที่ผ่านมาโอกาสที่จะขึ้นไปยืนเหนือ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ยังคงเห็นได้อยู่ไหมครับในช่วงนี้ครับ
ยังเป็นความคาดหวังอยู่นะคะว่าที่ระดับ
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เราน่าจะเบรกได้ เพราะว่ายังมีอีกสองปัจจัยที่ยังคงเป็นปัจจัยรอคอยกันอยู่ค่ะ
ครับ
ปัจจัยแรกก็คือปัจจัยภายในเรื่องของกรณีหลังจากที่เรามีครม.แล้วนะคะ นโยบายต่างๆที่จะออกมาจากคณะรัฐมนตรีชุดนี้เนี่ยก็ยังเป็นปัจจัยแรกๆที่ตลาดรอคอยกันอยู่นะคะ
ครับ
ซึ่งปัจจัยดังกล่าวเนี่ยก็มีความคาดหวังทั้งในกรณีเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจ ในเรื่องของการประหยัดภาษีเพิ่มเติมมากขึ้นนะคะ ในเรื่องของการท่องเที่ยว อันที่สองก็คือเรื่องของนโยบายพลังงาน แล้วก็เรื่องของนโยบายทางด้านภาครัฐในการกระตุ้นเศรษฐกิจอื่นๆเพิ่มเติมด้วย อันนี้ก็เป็นปัจจัยที่ตลาดรอคอยกันอยู่นะคะ รวมถึง
ครับ
อีกด้านหนึ่งก็คือเรื่องการประกาศยกเลิกกฎอัยการศึก
อืม
ซึ่งไม่ได้คาดหวังในกรอบสัปดาห์นี้นะคะแต่ว่าคาดหวังอาจจะเป็นประมาณสักหลังกลางเดือนกันยายนเป็นต้นไปอะค่ะ
ครับ ครับ
อ่าที่เป็นปัจจัยภายในนะคะ ในขณะที่ปัจจัยภายนอกเนี่ยคงจะต้องไปติดตามเรื่องของทางด้านการประชุม
ครับ
อี ซี บี ซึ่งก็จะมีในช่วงของปลายสัปดาห์ค่ะ แต่เพียงแต่ว่าการประชุม อี ซี บี ในรอบนี้เนี่ยความคาดหมายของนักเศรษฐศาสตร์โดยภาพรวมแล้วเนี่ยเริ่มมีค่ะเริ่มมีความคาดหวังกันว่าน้ำหนักเนี่ยน่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของทางด้าน อี ซี บี ลงสัก step หนึ่งนะคะ
ครับ
ซึ่งในลักษณะดังกล่าวเนี่ยเริ่มมีโทนลักษณะเนี้ยออกมาให้เห็นมากขึ้น
ครับ
อีกด้านหนึ่งก็คือเรื่องของการที่จะต้องมีการอัดฉีดเม็ดเงินต่อการกระตุ้นเศรษฐกิจอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ
ซึ่งก็เลยทำให้ตัวของตลาดหุ้นในโซนของทางด้านภูมิภาคเนี่ย ก็เริ่มมีการขยับปรับตัวในลักษณะที่รอข้อมูลกันอยู่บ้างเหมือนกันนะคะ
ครับ
แต่ยังไม่ถึงกับขนาดมีการที่เก็งกำไรกันมากนักนะคะ
อืม
ก็เลยทำให้ตลาดในกรอบของในระยะช่วงต้นๆสัปดาห์นี้เนี่ยตลาดพยายามจะขยับเหนือยืนเหนือ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ แต่ยังไม่ได้อยู่นะคะ
ครับ
แต่ว่าก็คือมาแตะเกือบจะทุกวันนะคะแต่ว่ายังไม่เบรกเนี่ยดังนั้นความคาดหวังยังคงเป็นลักษณะของความคาดหมายว่าน่าจะยังคงมีทางน้ำหนักทางบวกได้อีกซึ่งถ้าเป็นทางบวกเบรก
อืม
หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จุดได้เนี่ยกรอบทางเทคนิคที่ อาร์ เอช บี โอ เอส เค ประเมินไว้เนี่ยก็จะมีที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ เป็น step ที่หนึ่งแล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ เป็น step ที่สองแต่อย่างไรก็ตามถ้าไปถึง step ที่สองคือใกล้ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ จุดเนี่ยความคาดหวังต่อการที่จะ recommend เป็นลักษณะของการขายทำกำไรก็มีเหมือนกันนะคะ
ครับ แสดงว่าปรับขึ้นไปโอกาสที่ขายทำกำไรในระหว่างทางก็มีค่อนข้างสูงนะครับ
ค่ะ
ครับ ถ้ามองแบบนี้คุณวิริยาครับ เรื่องของตัว อี ซี บี ที่จะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจ หรือแม้แต่การคาดหวังว่าจะมีการปรับลดดอกเบี้ยลง แบบนี้จะส่งผลให้ฟันโฟจะมีการไหลเข้ามาในภูมิภาคเรารวมไปถึงในไทยด้วยได้ไหมครับ
คือในกรณีของฟันโฟบ้านเราเองเนี่ยเริ่มมีการซื้อมาเป็นลักษณะของการซื้อเพื่อ cover short มาตั้งแต่ประมาณสักสองเดือนที่ผ่านมานะคะแต่ว่าตัวเลขนี่ยังไม่สามารถที่จะมีการซื้อคืนได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย
ครับ ครับ
หลังจากที่มีการขายมาค่อนข้างหนักในช่วงของตอนสักประมาณไตรมาสที่สองหลังจากที่เรามีการประกาศกฎอัยการศึกอะค่ะ
ครับ
ทีนี้การที่จะซื้อ cover คืนเนี่ยมันก็อาจจะขึ้นอยู่กับประเด็นของกฎอัยการศึกซึ่งก็เป็นประเด็นที่ยังไม่ได้มีการยกเลิกออกไปนะคะ
อืม ครับ
ดังนั้นเนี่ยนักลงทุนต่างประเทศที่มีของเฉพาะ อี ซี บี เนี่ยก็เป็นความคาดหวังเกี่ยวกับเรื่องของอาจจะมีเม็ดเงินเข้ามาในภูมิภาคแต่ในประเทศไทยก็ยังไม่ได้ถูกคาดหวังว่าจะมีการซื้อแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยกลับเข้ามาทีเดียวอะค่ะ
ครับ ครับ แสดงว่าเรายังไม่ได้ถูกมุมมองคาดหวังว่าเงินจะไหลเข้ามาในช่วงนี้มากสักเท่าไหร่นะครับ
ค่ะแต่ก็ยังมีมุมมองในลักษณะที่เป็นการซื้อคืนกลับเข้ามาบ้างเหมือนกันอย่างเช่นถ้าเราจะยกตัวอย่างก็คือหุ้นในกลุ่มของธนาคารพาณิชย์ตั้งแต่ต้นสัปดาห์เนี่ย
ครับ ครับ
หลังจากที่มีการ เอ็กซ์ ดี ตัวของเงินปันผลระหว่างการไปสำหรับครึ่งปีแรกไปนะคะ
ครับ
ก็จะพบว่าหุ้นในกลุ่มของธนาคารเริ่มมีลักษณะของการที่มีแรงซื้อกลับเข้ามาบ้างเหมือนกันแต่ว่าหุ้นในกลุ่มของพลังงานเองเนี่ยอาจจะมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการที่อาจจะต้องพิจารณาเรื่องของนโยบายพลังงานเข้ามาเกี่ยวข้อง การที่จะต้องมีการปรับในลักษณะของโครงสร้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำมันและเรื่องของกลุ่มปตท.
ครับ
ก็อาจจะทำให้ตัวของหุ้นในกลุ่มเหล่านี้เองเนี่ยยังคงแกว่งตัวซึ่งก็ขึ้นอยู่กับประเด็นข้อมูลในแต่ละวันด้วยเหมือนกันนะคะ
ครับ ฉะนั้นการกลับเข้ามาซื้อคืนของกลุ่มแบงค์ทำให้กลุ่มแบงค์น่าสนใจไหมครับสำหรับช่วงนี้ครับ
คือในระยะสั้นๆเนี่ยเรามองว่ากลุ่มแบงก์เองมีความน่าสนใจในเชิงที่ตัวของ upside ยังคงพอมีอยู่นะคะโดยเฉพาะธนาคารพาณิชย์ขนาดใหญ่ซึ่งก็จะเป็นพวกกสิกรไทยแบงก์กรุงเทพแล้วก็ไทยพาณิชย์นะคะในขณะที่ที่เป็นตัวกลางเนี่ยอาจจะมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการเก็งกำไรที่เกิดเกิดขึ้นมาอย่างเช่นตัวทหารไทยเรื่องของการหาพันธมิตรที่จะเป็นต่างประเทศนะคะ
ครับ ครับ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยในระยะนี้หุ้นธนาคารอาจจะดูโดดเด่นกลับขึ้นมา แต่ว่าหุ้นที่อาจจะเป็นกลุ่มที่เป็น real sector ที่เป็นตามนโยบายของภาครัฐเนี่ยก็เริ่มจะขยับขยับทางที่เป็นทางบวก
ครับ
ต่อเนื่องจากประมาณสักปลายสัปดาห์ที่แล้วก็เป็นกลุ่มของโรงแรมนะคะ
ครับ
รวมถึงกลุ่มของ commerce ภายใต้ภาวะที่มีความคาดหมายว่าผลประกอบการครึ่งปีหลังเนี่ยน่าจะดีกว่าครึ่งปีแรก รวมถึงประเด็นเรื่องของนโยบายในการกระตุ้นเศรษฐกิจต่อการประหยัดภาษี ถ้ามีการใช้จ่ายในลักษณะของการท่องเที่ยวมากขึ้นนะคะประมาณ
ครับ
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทอะค่ะ
อืม อันนี้ก็จะถือว่าเป็นปัจจัยที่ขับเคลื่อนให้หุ้นกลุ่มต่างๆ มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาบ้าง ฉะนั้นถ้าดูในลักษณะของกลุ่มขนาดกลางและก็ขนาดเล็กในช่วงที่ผ่านมา เริ่มเห็นสัญญาณบางตัวนะครับของหุ้นเป็นลักษณะเหมือน trading หรือเป็นการเก็งกำไรระยะสั้นในช่วงนี้ ถ้าดูแบบนี้มีตัวไหนที่เป็น top pick ที่ อาร์ เอช บี โอ เอส เค มีแนะนำไว้บ้างไหมครับ
คือถ้าเป็น top pick เองเนี่ยก็อาจจะเป็นลักษณะที่ตัวหุ้นเองอาจจะกระจายเข้าไปสู่ในหุ้นกลุ่มที่เป็นตัวของเทคนิคเพิ่มเติมนะคะ
ครับ
ทีนี้ในโซนของเทคนิคในช่วงของกรอบบ่ายของวันนี้ค่ะที่มี
ครับ
recommend เนี่ยก็อาจจะมีหลายตัว
ครับ
ทีนี้เอาเป็นหุ้นที่อาจจะมองเป็นกรอบที่มีการ trading ก่อนละกันนะคะ
ได้ครับ
ก็ตัวของในช่วงของตอนตอนตอนเช้าเนี่ยที่มีก่อนนะคะก็จะเป็นตัว
ครับ
ซี จี ดี อะค่ะ
ตัว ตัวอะไรนะครับ
ตัว C ตัวของ ซี จี ดี ก็คือ Country Group Development นะคะ
อ๋อซี จี ดีครับ Country Group Development ครับ
ตัวของเมื่อวานนี้ระดับราคาปรับตัวขึ้นไปค่อนข้างเยอะนะคะ
ครับ
วันนี้เนี่ยทางด้านของเทคนิคเองเขาก็ยังมีมุมมองว่ายังเป็น sideway up อยู่
ครับ
เพียงแต่ว่าระดับราคาอาจจะมีการพักตัวลงมาใน
อืม
แรกๆก่อนนะคะหลังจากที่ดีดตัวไปค่อนข้างเยอะเมื่อวานนี้เนี่ยถ้าการพักตัวในช่วงของระยะสั้นๆให้หลุดต่ำกว่า
ครับ
หนึ่งบาทสี่สิบสาม ลงไปเนี่ยก็ยังคงมองเป็นลักษณะของการที่อาจจะมีการเก็งกำไรเพื่อหวังผลการดิบไปหาที่ หนึ่งบาทห้าสิบแปด ตังค์ก็จะอาจจะเป็นตัวที่ recommend ในเชิงของทางเทคนิคที่ อาร์ เอช บี โอ เอส เค มีให้ในช่วงของช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
ครับ ส่วนช่วงบ่ายมีตัวไหนยังคงน่าสนใจที่สามารถใช้เก็งกำไรในระยะสั้นในช่วงนี้ได้บ้างไหมครับ
ในช่วงของตอนบ่ายนะคะเดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะคะ
ได้ครับ ดูจากการประเมินตัวของ ซี จี ดี ที่ทางคุณวิริยาแนะนำไปนะครับ ยังมองภาพลักษณะตอนนี้เป็นไซด์เวย์อยู่นะครับ
ช่วงตอนบ่ายน่าจะเป็นฮัลโหลช่วงตอนบ่ายน่าจะเป็นเอส
ครับ
เอ็ม ที นะคะก็คือตัว
เอสเอ็มที
S
Star Microelectronics นะครับ
ค่ะถ้า Star Micro Electronics นะคะเป็นลักษณะของการ
ครับ
recommend แบบการเก็งกำไรนะคะซึ่งก็มองว่าแล้วก็ใช้ปัจจัยทางเทคนิคเป็นปัจจัยหลักนะคะ
ครับ ครับ
ตัว เอส เอ็ม ที เนี่ยก็คือซื้อในระดับราคาที่ตั้งรับแบบที่ หกบาทเก้าสิบ อะค่ะ
หกบาทเก้าสิบ
แล้วก็
นะครับ
หวังผลต่อการขยับในการขายที่อยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดบาทยี่สิบ ดังนั้นตรงนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นในลักษณะที่หุ้นที่อาจจะมองเป็นกรอบของระยะสั้นๆก่อนค่ะ
อันนี้เป็นระยะสั้นเท่านั้นสำหรับการซื้อเพื่อเก็งกำไรนะครับ
ค่ะ
ได้ครับ ขอบพระคุณมากนะครับ คุณวิริยาครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ มุมมองภาพรวมของ sentiment ของตลาดหุ้นไทยในช่วงนี้ ยังคงจับปัจจัยนะครับ เรื่องของครม.นโยบายต่างๆ ที่จะมีการกระตุ้นภาพรวมของเศรษฐกิจ แล้วก็จับตาดูเรื่องของการยกเลิกกฎอัยการศึกหลังจากนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้น รวมไปถึงถ้าไปดูภายนอกครับ ยังคงจับตาเรื่องของการประชุม อี ซี บี หลังจากนี้ ว่าจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไรหลังจากที่นักเศรษฐศาสตร์มีการคาดการณ์เอาไว้ว่าน่าจะมีความเป็นไปได้สำหรับการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง หรือแม้แต่การอัดฉีดเงินเข้ามาเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในฝั่งของยุโรปครับซึ่งทำให้กลุ่มที่ยังคงน่าสนใจถ้ามาดูแล้ว กลุ่มแบงก์เริ่มเห็นสัญญาณ cover short กลับเข้ามาซื้อเพิ่มก่อนหน้านี้นะครับ ในขณะที่ถ้าดูกลุ่มพลังงานอาจจะเป็นลักษณะของการพยุงตัวในช่วงนี้ เป็นเรื่องราวของการปรับโครงสร้างอยู่ แต่ว่าในลักษณะสั้นๆช่วงนี้ครับที่ทางคุณวิริยาแนะนำจาก อาร์ เอช บี โอ เอส เค แนะนำไว้ สอง ตัวนะครับสำหรับหุ้นที่ใช้เพื่อการเก็งกำไรในช่วงนี้อย่างตัวของ ซี ที ดี Country Group Development นะครับมองว่าลักษณะเป็น Sideway up ช่วงนี้อาจจะอยู่ลักษณะการพักตัวอยู่ที่ประมาณหนึ่งบาทสี่สิบ ขออภัยครับหนึ่งบาทสี่สิบ หนึ่งบาทสี่สิบสตางค์นะครับในขณะที่การเก็งกำไรปรับเพิ่มขึ้นจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งบาทห้าสิบแปดสตางค์ครับส่วนอีกหนึ่งตัวนะครับที่ยังคงน่าสนใจเป็น เอส เอ็ม ที นะครับ Star Micro Electronics ที่ยังคงน่าสนใจ มองลักษณะในเรื่องของการเก็งกำไรในช่วงนี้ ราคาหน้าสุดอยู่ที่หน้ากระดานนะครับอยู่ที่หกบาทเก้าสิบ เพื่อขึ้นไปทดสอบด้านบนที่เป็นเป้าในระยะสั้นสำหรับการลงทุนที่เจ็ดบาทยี่สิบสตางค์ครับส่วนกรอบดัชนีนะครับประเมินไว้แนวต้านด้านบนโอกาสที่จะเบรก หนึ่งพันเจ็ดร้อย ขอไปครับ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ยังคงมีอยู่นะครับส่วนด้านบนแนวต้านที่ขึ้นไปเจอแนวต้านแรกจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ และก็แนวต้านถัดไป หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ แต่การปรับขึ้นในครั้งนี้ยังคงเป็นมุมมองการขายระหว่างทางเพื่อทำกำไรออกมาก่อนครับนี่ก็เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนนะครับจากบริษัทหลักทรัพย์ อาร์ เอช บี โอ เอส เค ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปพักกันก่อนสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมากำหนดกลยุทธ์การลงทุนกันต่อจากบริษัทหลักทรัพย์ไอราครับ
คลินิก Stop Loss Season โฟร์ สัมมนาสุดยอดเทคนิคเรียนกราฟ ใช้เป็นกำไรจริง เจาะลึกแบบ Advance ไปกับ สอง นักลงทุนขั้นเทพ ครูแมน อัครพงษ์ควงธนชัย Stock Man Day กับหลักสูตรสุดยอดเทคนิคกราฟหุ้น และครูเปียกณัฐวัฒน์อ้นรัตน์เจาะลึก Super Trick สัมมนาเข้มข้น สอง วันเต็ม สิบแปดถึงสิบเก้า ตุลาคมนี้ที่โรงแรมอมารีวอเตอร์เกต บัตรราคา เก้าพันเก้าร้อย บาท รับจำนวนจำกัด สอบถามรายละเอียดพร้อมสำรองที่นั่งโทร ศูนย์สอง สามสามแปด สามศูนย์ศูนย์ศูนย์ กด สาม